ชูด้วยชูด้วยพี่อะ
เราเก็บมะเขือเพื่อไปทำเมนูอะไรครับ
ไปมะเขือ
อ๋อเฟรนฟรายด์มะเขือ ใครทำเป็นแล้ว ใครเพิ่งจะเคยทำครั้งแรก
รู้ทำไมมะเขือ
เดี๋ยวเราไปตามดูผลงานพวกเรากันนะครับว่าเมนูอะไรนะครับชื่อเมนูอะไรนะ
ต่อไป
เฟรนฟรายด์มะเขือโอ้โหดูแล้วสุดจัดดูจากหน้าตาคนทำแล้วต้องตามไปดูครับผม
อร่อยแน่รอหน่อย
อร่อยไหมคิดว่า โอเคครับผมเราไปดูกันครับมะเขือลูกโตๆนี่ชูขึ้นมานี่ เป็นมะเขือที่ลูกใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่ เคยเห็นมานะครับพวกเรามะเขือพวกเราไปไหนครับ อ๋อ
นี่เอาลองเอาเก็บไปเก็บสักลูก
โอเคครับเนี่ย อันนี้ปลูกหน้าห้องอนุบาลเลยนะครับเนี่ยครับ ชัดเจนครับผม นี่ครับไม่ได้ซื้อมาจากตลาดแต่อย่างใด เก็บจากหน้าห้องอนุบาลเลยนะครับผมเนี่ย ปลูกเองครับนี่คุณครูเจน พาเด็กๆพาลูกๆปลูกนะครับ
เยี่ยมเย้
โอเคครับ เดี๋ยวไปตามดูพายมะเขือ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันไปเลย มะเขือลูกโตๆ
ได้แล้วเอา ลูกโตหลายลูก
นี่ครับ
วู้ทำปากเลยวู้
วู้ วู้
ใช่ไหมคะ นี่ต่อไปทำเองสิคะทำเองยังมือตัวเองนะเอาบางๆ จึ๊บ เก่ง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 อ่ะเอาไว้ไหมเก่งมากเอาชึบอีก เก่งมากค่ะ เก่งมากเก่งมากเอาขนาดเท่าๆกันนะคะจะได้ โอเคเลย หั่นให้หมดสิคะนี่ เยอะแยะเลย ได้แล้วนี่ รอแป๊บรอแป๊บรอหน่อยอร่อยแน่ เดี๋ยวแกะอีกลูก ระวังมือตัวเองนะคะ
คนต่อไปเลยครับหนูมาลองหั่นดู
เอาที่บางๆ
เก่งมาก ได้ถูกต้องแล้ว ระวังมือด้วยนะระวังนิ้วด้วยนะครับ ช้าๆระวังนิ้วตัวเอง เออ โอเค อีกหนึ่งชิ้นระวังนิ้วตัวเองด้วย
โอ้มันตกอ่ะ
พอแล้วลูกเก็บใส่นี่ครับ คนต่อไปหนูมา หนูไปนั่งแล้วลูกตบมือเพื่อนด้วยครับตบมือเพื่อน
นั่งเลย
เท่าๆกันนะครับ ใจเย็นไม่ต้อง
ไม่ต้องตามมาเลยนะมันทำเองได้
ระวังนิ้วด้วยนะครับระวังนิ้วด้วย
ตู้ เดี๋ยวไม่เสียมะนาว
บางไปลูกบางไปมานี้สวยให้ได้ประมาณนี้โอเคใจเย็นไม่ต้องรีบ นะ โอเคเยี่ยมมากเอาตบมือให้เพื่อนด้วย
แป้งชุบ
ไข่
เป็นหาง
แป้งกรอบแป้งกรอบค่ะนี่เรียกแป้งกรอบเราจะผสมใช่ไหมคะ
แป้งซุปกรอบ
นี่เราจะผสมแล้ว
ดูวิธีการนะครับพวกเรา
ชึบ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 ชึ
ก็ใส่น้ำ
โรยไปบน มะเขือที่เราหั่นไว้เหมือนเฟรนช์ฟรายเลยนะ
ใช่เอา คลุกสิคลุกสิ
พูดคนหนึ่งครับคนให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันกับผง
ใช่
กรอบผงอร่อย
ใส่หมดเลย
ก่อนที่เราจะนำไปทำอะไรเอ่ย
ทอด
เห็นขั้นตอนก็รู้แล้วว่าเป็นไงครับ ต้องอร่อยแน่นอนใช่ไหมครับพวกเรา
อร่อยแน่นอนเป็นเฟรนช์ฟรายอ่ะ
ใช่เป็นฝีมือพวกเราเลยใช่ไหม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดูสิเอาดูสิดูสิจะเป็นยังไงต่อไปมันจะ
เยี่ยมเลย ผสมน้ำเข้าไปหน่อยนึงครับ
เปลี่ยนรูปร่างไหม
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
โยกเมื่อกี้เอาผมมะนาวดิมันจะเปลี่ยน
มันจะเปลี่ยนรูปร่างจากมะเขือเป็นสีอะไรคะ
ขอให้หยกใช้เด้
เรา
สีขาว
ต้องสมมติฐานดูซิว่าเราถ้าเราเอาไปทอดแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร
ทำไมนุ่มจังอ่ะ ขึ้น ผสมกับแป้งไงแป้งมันก็นุ่ม เหมือนของกินเลย
อ้าว ใครอยากชิมบ้างยกมือ ยังอันนี้ชิมได้หรือยังคะ เพราะยังไม่อะไรคะ
ยังไม่ทอด
ยังไม่ทอดให้สุก
เราต้องชิมตอนมะเขือทานตอนดิบได้ไหม อ๋อมะเขือทานตอนดิบก็ได้แต่ว่าตอนนี้เราจะแปรรูปให้มันเป็นเฟรนช์ฟรายใช่ไหมคะ เฟรนช์ฟรายก็ต้องผ่านความร้อนด้วย ความร้อนจะทำให้ เปลี่ยนสถานะเด็กๆดูนะตอนนี้มันนิ่มๆใช่ไหมคะ
อะไร
เวลาเราโดนความร้อนโดนน้ำมัน มันจะกลายเป็นอะไรนะ
เป็นป่า
เฟรนช์ฟรายกรอบอร่อยใช่ไหมคะเพราะเราใส่แป้งอะไรเราใส่แป้งอะไรคะ
ใส่แป้งอะไรไปเมื่อกี้ครับ
กรอบ
เราใส่แป้งอะไรคะลงไป
แป้งกรอบ
โอเค
แต่ผมก็เคยกินเป็นปลา
อ่ะเตรียมตัวทอด ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดกระทะเทได้ ตอนนี้เราใช้น้ำมันถุง
เอาวันน้ำมันครูหมดแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเทให้มันหมดก่อน เอาอะ ก็เด็กๆเอามารวมๆกันเนาะแล้วก็เอารวมๆกันนี่แหละ ไม่อนุญาต
ไม่อนุญาต เราไม่อนุญาต
เออ
เยี่ยม
เยี่ยม
โอเค
เอามา ใส่มา ใส่มาใส่มา
อืมเยี่ยมลูกเออเยี่ยมเยี่ยม
น้ำมันแล้วได้น้ำมันแล้ว เอาถือ
อืม
เป็นเชฟใครจะเป็นเชฟ
เป็นเชฟพี่โย
เฮ้ยค่อยค่อยค่อยสลับกันทำได้ลูก
คนที่สองคนที่สองมาโรงเรียนคนที่สองเลย เจ็บอ่ะ บอกเองไม่เจอของว่าเองไม่
เปลี่ยนที่ก่อนขออนุญาตเปลี่ยนที่
ถอย
ถ้าเราเสียบแล้วเราอยู่ใกล้ได้ไหม
เมษาขยับเอฟขยับหน่อย ขยับ เราจะเอา100 เมตร100 เมตรแค่นี้ก็มองเห็นสิหันมา
อืมไม่แกล้งกัน
ใส่เลย
เพราะไม่รอมันร้อนก่อนไง
ใส่มา ไม่เป็นไร เบาๆเบาๆวางเบาๆอย่าให้มือจุ่มโดนน้ำมันนะ น้ำมันมันจะค่อยร้อนขึ้นเรื่อยๆอย่าให้มือจุ่มโดนน้ำมันนะมันจะจุกแทนนะ
อ่ะช่วยกันอ่ะคนละหนึ่งชิ้น
พอออกมาออกมาออกมา
อ่ะ
น้ำมันเล่นอย่างนั้นไม่ได้ลูก อย่า
เรียกเปื้อนอะไรมึงเปื้อนเลย
ออกมา
อ่ะทีนี้ไปล้างมือ
ไปล้างมือก่อนไป มา
นู่นนู่น
มา
ล้างมือดีกว่า
มาผู้หญิงมาเดินไปทางนู้นสิคะ เดินมาทางนี้ค่ะน้ำมันค่ะ ค่ะต้องระวังค่ะหยิบใส่เลยค่ะเร็ว
ใส่โคตรเร็วเลย
อย่าใส่โดนมือโดนน้ำมันนะ หยิบมาใส่เดินอ้อมมาทางนี้ค่ะเอฟเดินอ้อมมาทางนี้ค่ะ ค่ะใส่เบาๆเบาๆไปล้างมือก่อน
เออเออเออ
มะนาวทางนู้นค่ะ ทางนู้นค่ะ
ล้างห้อง
อย่าเดินสวนกันเดินเข้าทางนู้น มาใส่เลยใส่เลย มือ
ระวังปลั๊กไฟ <laughs> ระวังปลั๊กไฟ
ชอบตาย
กินน้ำเดี๋ยวป้า กินน้ำผิด ก็เมื่อกี้เขาจะน้ำแล้วเขาก็ลื่นล้ม
เอ๊ะ ทำไมไฟครูไม่มาวะ
ฮะ
เอาดูที่มันจะร้อนตอนไหนดูสิลุ้นสิลุ้นลุ้นลุ้น
ดูสังเกตการเปลี่ยนแปลงของ
สังเกตการเปลี่ยนแปลง
สี
อุ้ยมันมาแล้วน้ำมันมาแล้วน้ำมันมาแล้วสุกแล้ว
สีเหลือง นั่นไงสีเหลือง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นั่นไงสีเหลือง
โต๊ะ โต๊ะอยู่นะ ก้าว
เฮ้ยมหัศจรรย์มากสีเหลือง
ครูบอกว่าให้สนใจเฟรนช์ฟรายใช่ไหม
ครับครับ
เออ
เริ่มเดือดแล้วนะครับเราสังเกตนะครับ เริ่มเดือดแล้ว
ถ้าใครไม่สนใจเฟรนช์ฟรายจะไม่ให้ทาน
ผมสนใจมากๆมหัศจรรย์มาก
มหัศจรรย์ไหม
มหัศจรรย์น่าสนใจมาก
ใช่
อย่าพึ่งนะลูกให้มันเดือด
นั่นไงฟองมาแล้วฟองมาแล้ว
ก็มันเริ่มมาอิงเต้นทำไม ตั้งแต่อิงชอบเต้น
นั่นไงนั่นไง
มาแล้วมาแล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ยจะได้กินไหม จะเป็นไหมจะเป็นเฟรนช์ฟรายไหม
เป็น มหัศจรรย์เรื่องจริง
เฮ้ยแกล้งกันนะเดี๋ยวมันร้อนน้ำมันร้อนเดี๋ยวลงมาใส่ต้องระวังนะ ห้ามแกล้งกันนะครับ อันตรายเดี๋ยวมันลมมา
ใครแกล้งแบงค์อย่าง
ตรงนี้มองเห็นกว่า มันเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง
น้ำมันกำลังร้อนแล้วค่ะดูน้ำมันไม่ได้ค่ะต้องยืนนิ่งๆค่ะนักเรียน อิงอิงยืนนิ่งๆค่ะ
มะนาว
ไม่ได้เต้นเต้นตอนทำกับข้าวไม่ได้ เต้นตอนทำกับข้าวไม่ได้ค่ะ ได้ผัวเก่งค่ะ
มะนาวเต้น ก็ได้เก่แล้ว ก็ได้มีเก่งเนี่ย ไม่ได้เต้น
ไม่ต้องกระซิบ ได้ยินสองหูแล้ว
อ้าวดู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 อ้าวเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ได้กินเป็นไฟเลย
เออเริ่มแล้วเริ่ม
ได้กิน หอมแล้วเหมือนกัน
ห้ามผลักกันนะ
ถ้ากินมันเป็นไฟทอดอร่อยถ้ากินมันแฮมเบอร์เกอร์มากกว่า
เฮ้ยแบงก่อน เดี๋ยวโควิดกระจาย
เหมือนเป็นไฟอ่ะเริ่ม
โอ้กลิ่นหอมออกมาแล้วพวกเรากลิ่นแป้งหอมๆออกมาแล้ว
ได้หอมยังหอมยัง
หอมแล้ว
แล้วก็คลุก
แกะคลุกอะไรนะ
โอ้ยมันสวยแล้วนะ อุ้ยจะเป็นเฟรนช์ฟรายแล้ว เก้าครูบอกอยู่ทางนี้
เหมือนกัน
ใช่หอมแล้ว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 
ก่อน
เอามาเป็นเฟรนช์ฟราย
ลูกคือ
ดูสังเกตความเปลี่ยนแปลงเวลามันโดน
สีเปลี่ยนยังครับ สีของเฟรนช์ฟราย
จากสีขาวกลายเป็นสีอะไรตอนนี้
สีเหลือง
เริ่มเปลี่ยนแปลงในความร้อนนะคะ ความร้อนจากน้ำมัน ทำให้ มะเขือเปลี่ยนแปลงเป็นเฟรนช์ฟราย ไว้ก่อน
เยี่ยมกดไลค์ด้วยกดไลค์
เยี่ยม
โอ้สวยงามมากเลย นี่ครับเฟรนช์ฟรายมะเขือเทศเฮ้ยไม่ใช่ครับมะเขืออะไรครับ
มะเขือเทศ
<laughs> โอเคอ่ะ
มันไม่ใช่มะเขือเทศไง
หอมไหมครับเราหอมไหม หอมโอเค
โอ้ถือ ห้ามโดนมือโอนะตักใส่อ่ะอันตราย
อืม
น้ำมันมันอันตราย
ต้องระวังความร้อน
เอ อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวใส่จานเดี๋ยวถ่ายหนึ่งช็อตก็ได้แล้ว
เอาน้ำมันออก
โอ้มีน้ำจิ้มมาแล้วครับ น้ำจิ้มมาแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้
โอระวังมือนะ
โอ้มันโดน
วางมือนะครับผมนี่
นั่นแหละ ชืบอุ้ยได้แล้วได้แล้วน่ากินไหมคะ
น่ากินน่ากินเอาไปจิ้มเป้า
น่ากินมาก
ผมเห็นเราเห็น ผมก็เห็นเรา
อ้าวต่อไปเราไปนั่งชิมให้คุณครู
แว่นก็เคยกินสาหร่าย
อืมนะ
ห้ามใครเดินมาสะดุดตรงนี้เอาไปทางนู้นนู่นทางนู้นทางนู้นทางนู้น อ้าวมาถือ อร่อย
นี่ได้อารมณ์ได้โอเค
อร่อยบอกเลยเร็ว
อันนี้สรุปแล้วเป็นเมนูอะไรครับ
นู่นทางนู้นทางนู้น
เมนูมะเขือทอด
เอาเมนูมะเขือทอดบอกที่ชูมะเขือนู่นน่ะ
มะเขือ นี่ อร่อยไหมครับ
อร่อย
หวานกรอบอร่อยบอกสิ
ก็บอกว่า มะเขือ
หวานกรอบอร่อย
เอาแล้วพูดด้วยมะเขือทอดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
มะเขือทอดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แน่
เป็นสีขาวแล้วมันเป็นนิ่มๆใช่ไหมคะ พอเราทอดเสร็จมันเป็นสีอะไรคะนี่ สีเหลืองแล้วเป็นไงคะรสชาติเป็นไงคะ
อร่อย
กรอบใช่ไหมคะ เพราะเราใช้แป้งอะไร แป้งกรอบใช่ไหมคะ แล้วเป็นไงรสชาติ
อร่อย
หวานไหม
หวาน
อร่อยเพราะเราเอามาแปรรูปไม่ขมเลยใช่ไหมคะ
อร่อยกินแบบสด ผมคอย อร่อย
สดๆก็กินได้ไม่ต้องทอดก็ทานได้ ไหนใครอยากทานอีก